สิ้นสุดการรอคอยครับ Fenix เจ็ด Series ครับ มาจนถึงรุ่นที่ เจ็ด แล้วครับ ยังคงมาด้วยกัน สาม ขนาดเช่นเดิมครับ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ครับสำหรับ รุ่นและสีที่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับผม Fenix เจ็ด เอส ครับ ซึ่งมีขนาดเล็กที่สุด ขนาดหน้าปัด หนึ่งจุดสอง นิ้ว ขนาดหน้าจอ สี่สิบสอง มิลลิเมตรครับ ประกอบไปด้วยสี Carbon Grey ครับ สี Dark Bronze และสี Cream Gold ครับ ต่อมาขนาดกลางครับ Fenix เจ็ด ขนาดหน้าปัด หนึ่งจุดสาม นิ้ว ขนาดหน้าจอ สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรครับ ประกอบไปด้วยสี Silver สี Carbon Grey สี Mineral Blue สี Black และสีพิเศษสุดๆครับ ที่มาพร้อมกับสายหนังครับ และพี่ใหญ่สุดครับ Fenix เจ็ด เอ็กซ์ ครับ มาพร้อมกับหน้าปัด หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ขนาดหน้าจอ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรครับ มาด้วยกัน สอง สีคือสี Carbon Grey และสี Black ครับ Garmin Fenix เจ็ด ครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่ล่าสุดครับ ซึ่งเป็น Gen สี่ แล้วครับ สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจ วัด Pulse Ox วัดความเครียด body แบตเตอรี่ และอีกหลายอย่างมากครับ ซึ่งมีความรวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้นอย่างมากครับ รวมไปถึงทุกรุ่นครับ สามารถ touch screen ได้แล้วครับ สามารถลงเพลงได้ ลงแผนที่ได้ รองรับ Garmin Pay และ Rabbit Pay ครับ แบตเตอรี่ Garmin Fenix เจ็ด เอส ในโหมด Smart Watch อยู่ได้สูงสุดถึง สิบเอ็ด วัน โหมด จี พี เอส สูงสุด สามสิบเจ็ด ชั่วโมง โหมด All Satellite สูงสุด ยี่สิบหก ชั่วโมงครับ แบตเตอรี่ของ Fenix เจ็ด อยู่ในโหมด Smart Watch ได้สูงสุด สิบแปด วัน โหมด จี พี เอส สูงสุด ห้าสิบเจ็ด ชั่วโมง โหมด All Satellite สูงสุด สี่สิบ ชั่วโมงครับ Garmin Fenix เจ็ด เอ็กซ์ แบตเตอรี่ในโหมด Smart Watch อยู่ได้สูงสุดถึง ยี่สิบแปด วัน โหมด จี พี เอส สูงสุดถึง แปดสิบเก้า ชั่วโมง โหมด All Satellite สูงสุดถึง หกสิบสาม ชั่วโมง และทั้งหมดที่กล่าวมาในเรื่องแบตครับ ยังไม่รวมการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่จากระบบ Solar Charge ครับ Garmin Fenix เจ็ด Series ครับ มาพร้อมกับวัสดุใหม่ล่าสุดครับ Sapphire Solar ครับ ที่เป็นกระจกแบบ sapphire แข็งแรงทนทาน และยังรองรับระบบ Solar Charge นะฮะ ที่สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานแน่นอนครับ รวมไปถึง การจับหาสัญญาณ จี พี เอส ใหม่ล่าสุดครับ All Satellite แบบ Multi-Band ครับ ที่จะมีความแม่นยำและรวดเร็วทำให้สัญญาณขาดหาย ผิดเพี้ยนน้อยลงอย่างแน่นอนครับ ยกเว้นเพียงหนึ่งตัวครับ คือ Garmin Fenix เจ็ด Silver ตัวนี้นะครับ ที่เป็นระบบแบบ Dual Band ฮะแล้วก็เป็นกระจกแบบ Gorilla Glass ครับ ราคาเริ่มต้นเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ จนไปถึงราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เพื่อนๆสามารถเลือกรุ่นสีและฟังก์ชันที่เหมาะสมกับตัวเองได้เลยครับผม วางจำหน่ายแล้วที่ร้าน BananaRun ทุกสาขานะครับ หรือใครสนใจสั่งซื้อสอบถามได้ทุกช่องทางออนไลน์ของทางร้านเลยครับผม